มีเพื่อนในโซเชียลโพสต์บอกว่าโดนดูดภาพในโซเชียลเอาไปแอบอ้าง แล้วถ้าวันหนึ่งเราโดนเอาภาพหรือว่าคลิปสนุกๆบน TikTok ของเราเอาไปใช้แล้วแอบอ้างแล้วก็ทำเรื่องไม่ดี จะทำยังไงฟ้องร้องได้ไหมเรามีคำตอบ สวัสดีค่ะพบกันในดิจิทัลไทยแลนด์กับเอิ้น Panraพี คุณผู้ชมมีฝาแฝดไหมคะ หลายคนมีฝาแฝดในชีวิตจริงแต่หลายหลายคนซึ่งก็เป็นคนส่วนใหญ่รวมถึงเอิ้นด้วยไม่มีฝาแฝด แต่ก็มีโอกาสที่คนจะแอบอ้างทำเป็นแฝดของเราเอาภาพของเราไปเปิด Facebook แล้วก็เอาไปหลอกลวงคนอื่นๆสารพัดจะหลอกไม่ว่าจะหลอกให้รัก inbox ไปหลอกยืมเงินหรืออีกสารพัดวิธีที่แอบอ้างเป็นเราแล้วก็ไปหลอกลวงคนอื่นแบบนี้ไม่ดีแน่นะคะวันนี้เรารวบรวมสารพัดเคสจริงๆที่เกิดขึ้นกับการโดนนำรูปของเราหรือว่าตัวเราโปรไฟล์ของเราไปทำการแอบอ้างแล้วก็ไปหลอกลวงผู้อื่นนะคะถ้าใครเจอแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันด้วยค่ะว่าเราจะดำเนินการยังไงได้บ้างเคสแรกถูกนำรูปไปแอบอ้างทั้งที่เจ้าตัวก็ไม่เคยใช้สินค้านั้นเลยคุณผู้ชมเคยเห็นโฆษณาตามเว็บไซต์หรือว่าบนแอปต่างๆไหมคะก็มีทั้งโฆษณาจริงๆของสินค้าและบริษัทที่เชื่อถือได้เพราะเขาก็มีสินค้าแล้วก็บริการอยู่จริงแล้วก็มีโฆษณาที่แอบอ้างจนรู้สึกว่าโฆษณาเกินจริงไปหรือเปล่า อย่างเช่นครีมดีใช้แล้วหน้าเด็กรับประทานสินค้าตัวนี้แล้วผอมทันทีเวอร์ไปไหมและยังมีโฆษณาเกินจริงเหลือเชื่ออีกมากมายซึ่งคุณฟอร์จูน กนกกาญจน์ นักแสดงนางแบบโฆษณาเธอเจอมากับตัวแล้วนะคะเธอถูกมือดีนำภาพของเธอเมื่อตอนแสดง MV เพลงดังเพลงหนึ่งที่ต้องสวมชุดเจ้าสาวแล้วก็มีฉากร้องไห้กอดคุณแม่โดยมือดีก็แคปภาพของคุณฟอร์จูนไปตัดต่อแล้วก็ใส่ข้อความลงไปในภาพว่าเจ้าบ่าวหนีงานแต่งเจ้าสาวขอบคุณแขกทั้งน้ำตาซึ่งบางโพสต์ก็แอบอ้างว่าผู้หญิงในภาพอายุตั้ง63ปีแล้วแน่แต่กระชากอายุผิวหน้าดูสาวขึ้น30ปีโอ้โหงานนี้เป็นโฆษณาเกินจริงนะคะที่เอิญก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยเห็นเคยเจอโฆษณาลักษณะแบบนี้เอิญยังเห็นประจำเลยค่ะซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมเจอภาพแบบนี้ก็ระวังกันด้วยนะคะมันคือภาพโฆษณาหลอกลวงเพราะว่าคุณฟอร์จูนตัวจริงเนี่ยอายุตอนที่ถ่ายทำ MV ภาพนี้อายุไม่ถึง30ปีเลยค่ะแถมคุณฟอร์จูนก็ไม่ได้รู้จักแล้วก็ไม่เคยใช้สินค้าตัวนี้มาก่อนเลยถ้าคุณผู้ชมเจอโพสต์แอบอ้างแบบนี้อย่าหลงเชื่ออย่าหลงซื้อนะคะเพราะมันคือการหลอกลวงไม่น่ารักเลยนะคะ ส่วนเคสต่อมาเป็นปัญหาของคนหน้าตาดีค่ะที่โดนดูดรูปใน Facebook แล้วก็เอาไปสร้าง Facebook บัญชีปลอมแล้วก็สร้างเรื่องราวสร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตของเจ้าของตัวจริงอยู่ตลอด
เป็นเรื่องของคุณรถจีฟ วรรณพร แอร์โฮสเตส พิธีกรและบล็อกเกอร์ ที่โพสต์เล่าเรื่องราวของเธอ ว่ามีเพื่อนใน Facebook แจ้งให้เธอทราบว่ามีคนดูดรูปส่วนตัวของเธอไปเปิด Facebook ใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อและนามสกุลปลอมๆด้วย ประวัติต่างๆ ก็ไม่เป็นความจริง โดย Facebook ปลอมอันเนี้ยยังได้ใส่คำอธิบายตัวเองว่า อยากมีความรักที่ยาวนานและมั่นคงตลอดไป ซึ่งคุณรถจีฟก็ได้เล่าให้กับทีมงานฟังว่าเธอถูกแอบอ้างในลักษณะนี้บ่อยมาก และทุกครั้งที่เจอ คุณรถจี๊ปก็จะโพสต์ลง Facebook และโซเชียลส่วนตัวของเธอ เพื่อป้องกันไม่ให้มีคนหลงเชื่อ และตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่แอบอ้างเป็นตัวเธอนะคะ
ส่วนเรื่องนี้เป็นการแอบอ้างที่เล่นใหญ่ เมื่อมีคนดูดคลิปของ TikToker YouTuber น้อง Fah Godzilla ไป แล้วก็เอาไปแอบอ้าง ว่าแต่ เขาเอาไปแอบอ้างยังไงเหรอคะน้องฟ้า
เพื่อนฟ้าเนี่ยเป็นคนเห็นคลิปอันนี้ก่อน เพื่อนก็เลยส่งมาว่าเนี่ยเจอคลิปแกด้วยนะอะไรแบบเนี้ย ตอนแรกฟ้าไม่ได้ตกใจ เพราะว่าคิดว่าเหมือนดูดคลิปเราไปแล้วก็ไปลง account อื่น แต่พอกดเข้าไปดูก็คือเขาเอาคลิปเราไป2คลิปเนี่ยไปสลับตัดใหม่แล้วก็พากย์ใหม่ และที่สำคัญคือเขายิงโฆษณาค่ะ คนดูก็เลยเยอะมาก คือฟ้าเนี่ยได้ทำการไปซื้อโทรศัพท์ที่ร้าน แล้วก็เหมือนแบบฟ้าก็ถ่ายบรรยากาศว่าเนี่ยวันนี้มาซื้อโทรศัพท์รุ่นนี้นะกับใครนู่นนี่นั่นซื้อรุ่นอะไร เขาอะเอาคลิปของฟ้าที่ฟ้าไปซื้อมือถือไปแปลงเป็น โฆษณาเงินกู้ค่ะ โฆษณาเงินกู้ค่ะ
หากใครกำลังประสบปัญหาทางการเงิน บริษัทสินเชื่อของเราจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องเงินของคุณได้
คลิปนี้ค่ะฟ้าใส่หน้ากากอยู่ใส่หน้ากากอนามัยค่ะทั้งคลิปเลยเขาดูดคลิปไปได้เลยเหมือนเป็นคลิปเขาเลยอะค่ะแล้วเขาก็เอามาตัดใหม่พากย์ใหม่ก็คือตกใจว่าโอ้โหเอาไปทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็ความรู้สึกต่อมาก็คือกลัว <laughs> กลัวว่าแบบคนที่ไม่รู้จักเราจะคิดว่าเราเป็นคนปล่อยเงินกู้หรือเปล่าแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้เว็บเนี้ยมันแบบเป็นมิจฉาชีพขึ้นมาจริงๆแล้วคือคนไปแจ้งความอาจจะไปแจ้งก็ได้ว่าแบบว่าฟ้าเป็นคนปล่อยเงินกู้อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็กลัวกลัวมากก็จะมีคนมาเม้นทั้งแบบ สนใจค่ะ ได้จริงหรือเปล่าคะโกหกแน่เลยอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งตอนที่ฟ้าเห็นคอมเมนต์ว่าโกงนี่ฟ้ารู้สึกเหมือนโดนด่าด้วยเพราะว่ามันเป็นหน้าฟ้า
แล้วหลังจากที่น้องฟ้าแบบเจอแล้วว่าเราเนี่ยโดนแอบอ้าง แล้ว step ต่อมาเนี่ยเราทำอะไร
step แรกเลยก็คือให้เพื่อนรวมตัวเพื่อนไปรุม report คลิปนี้ก่อนค่ะแต่ว่าคราวนี้คลิปไม่หายพอคลิปไม่หายเสร็จฟ้าก็เลยทำการกดแบบเหมือนเอา green screen ของที่เขาเอาคลิปฟ้าไปอะค่ะแล้วก็มาอัดใน TikTok ของฟ้าว่าเนี่ยตอนนี้ฟ้ากำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ก็ปรึกษาคนรอบตัวค่ะว่าแบบทำยังไงดีก็มีแบบพวกแฟนคลับหรือว่าคนผู้ที่หวังดีอะค่ะมาเม้นว่าแบบว่าเอ้ยไปแจ้งความเลยก็เลยยิ่งมั่นใจว่าโอเคเราจะต้องไปแจ้งความ ก็นำหลักฐานทั้งหมดค่ะก็เหมือนว่าเอาคลิปฟ้าที่เป็นต้นฉบับให้ตำรวจดูแล้วก็เอาคลิปที่เขาไปตัดต่อใหม่ให้ตำรวจดูค่ะคือทางตำรวจก็ให้ฟ้าเนี่ยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วตำรวจก็ได้ทำการลงบันทึกประจำวันให้ฟ้าค่ะระบุชัดเจนค่ะว่า Fah Godzilla ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ
เจอคนสวมรอยเป็นเราในหลาย ๆ รูปแบบ ดูดคลิป ดูดภาพ แล้วก็เอาไปแอบอ้าง ไม่ว่าจะด้วยวัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่ แบบนี้ผิดกฎหมายข้อไหน เรามาสอบถามจากอาจารย์ปรีชา ณ เชียงใหม่ ทนายความและที่ปรึกษากฎหมาย ผู้ดำเนินรายการวิทยุ106อาสากับทีมทนายความ ทางสทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวกันค่ะ ขอเริ่มกันที่กรณีแรกก่อนนะคะ โดนคนเอาภาพของเราเนี่ยไปใช้แอบอ้าง บอกว่าเราใช้สินค้านั้นๆ ทั้งที่เราก็ไม่เคยใช้สินค้านั้นมาก่อนเลย แบบนี้จะผิดกฎหมายยังไงบ้างคะ
คือการนำภาพผู้อื่นไปใช้เนี่ยนะโดยที่เขาไม่รู้เห็นเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย แล้วก็เขาไม่ได้ใช้สินค้าตัวนั้นเลยเนี่ยไปแอบอ้างอย่างนี้ถือเป็นการที่คุณแอบอ้างความเป็นเท็จเพราะไม่เคยใช้เลยเนี่ยไปบอกประชาชนอีกก็ถือเป็นการนำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์โดยเป็นการกระทำที่ต่อประชาชนทำให้ประชาชนหลงเชื่อ ก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะ โทษจำคุกสูงถึง5ปีนะปรับถึง 100,000 บาทโดยเฉพาะถ้าคุณไปหลอกลวงไปทำแต่ประชาชนเนี่ยในคอมพิวเตอร์เนี่ยให้คนดูเยอะๆเนี่ย มันเป็นการทำต่อประชาชนแล้วนะโทษถึง5ปี ส่วนการทำกับบุคคลทั่วไปกับคนธรรมดาเนี่ยตัวต่อตัวเนี่ยเป็นส่วนตัวเนี่ยก็โทษ3ปีต้องระวังนะฮะความผิดทางแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเมื่อปรากฏว่าเขามีการกระทำผิดทางอาญาแล้วเราก็ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งได้นะส่วนบุคคลที่ทั่วไปก็คำนวณดูว่าเราเสียหายยังไงนะแต่ถ้าเป็นพวกคนมีชื่อเสียงหน่อยดารานักร้องเนี่ยโอ้โหหลักล้านขึ้นไปหรือหลายหลายล้านนะครับต้องระวังให้ดีนะ
เขาก็อ้างว่าใช้ครีมปุ๊บ โอ้ ดูสาวเป็น 30 ปีเลย ขายของแบบนี้ผิดกฎหมายไหมคะ แล้วผิดข้อไหนบ้าง
หลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับการโฆษณาเนี่ยนะทั้งหลายเนี่ยจริงๆเนี่ยมีพระบัญญัติว่าด้วยเครื่องสำอางนะพุทธศักราช 2558 เขาห้ามเลยนะ มาตรา 41 อนุมาตรา 1 ห้ามโฆษณาเกินจริง พวกคุณที่ชอบโฆษณากันเกินจริงโฆษณาเว่อร์ๆโอ้โหใช้แป๊บเดียวเนี่ยอายุลดไป30ปีเนี่ยเขาเรียกว่า โฆษณาเกินจริงหรือโฆษณาแบบเว่อร์ๆเนี่ยก็มีความผิดนะครับตามมาตรา 84 เนี่ยนะก็ความผิดเนี่ยโทษจำคุกถึงไม่เกิน1ปีนะถึง1ปีเลยนะหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฉะนั้นต้องระวังให้ดี นะคุณโฆษณาเกินจริงนะคุณมีโทษจำคุกถึง1ปีนะปรับ 100,000 บาทเลยนะครับ
คราวนี้ค่ะอาจารย์มีคนเขาโดนดูดภาพจาก Facebook ส่วนตัว แล้วเอาไปทำเป็น Facebook ใหม่ อันนี้ผิดไหม
หลอกลวงชาวบ้านเนี่ยนะ นำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะมันเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 อนุมาตรา 1 แล้วโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับทีนี้ถ้าหากเราแค่นะเอาภาพปลอมของคนอื่นมาใช้เนี่ยนะฮะ แล้วก็ไม่ถึงขั้นที่จะไปหลอกลวงเอาเงินเอาทองจากเขาเนี่ยคือผิดฐานฉ้อโกงประชาชนอีกนะตามกฎหมายอาญามาตรา 343 นะโทษจำคุกถึง5ปีปรับ 100,000 บาทเลยนะครับ
แล้วการเอาภาพดารามาใช้แทนภาพตัวเอง แบบนี้ผิดไหมคะ
คือการเอาภาพคนอื่นนะโดยเฉพาะดารานักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงมาใช้นะไอ้กรณีจริงๆแล้วก็เป็นความเท็จนะแต่ ถ้าเราไม่ได้ทำลักษณะหลอกลวงคนอื่นคือต้องดูเจตนาด้วย นะถ้าคนรู้อยู่แล้วเป็นของเราเนี่ยโอ้ไม่ใช่ของดาราคนนั้นนักแสดงคนนี้นักร้องคนนี้หรอกอย่างนี้ ก็ยังไม่ถือว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นเพราะคนไม่เชื่อนะแต่ถ้าคุณเอาเขามาใช้นะภาพไม่ตรงปกข้างหลายหลอกลวงคนอื่นนะเป็นของคนนั้นจริงเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 เช่นกัน หรือถ้าถึงขั้นเอาไปหลอกลวงเอาเงินเอาทองคนอื่นด้วยเนี่ยนะครับก็ผิดตามประมวลยามาตรา343ฉ้อโกงประชาชนไปด้วยนะโทษจำคุก5ปี 100,000 เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่หลอกลวงคนอื่นก็ยังไม่ผิดอะไรนะสามารถทำได้นะครับแต่อย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยควรจะขออนุญาตเขาก่อน เพราะบางทีเราเอารูปเขามาใช้แล้วบางทีมันมีโฆษณาแอบแฝงใช่ไหมหรือบางทีคุณเอารูปเขามาใช้ แล้วคุณขายสินค้าเนี่ยเป็นการเอาภาพเขามาใช้เพื่อแอบแฝงหรือเปล่านะ ไปไปมาก็จะกลายเป็นว่าเข้าข่ายว่านำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์เหมือนกันฉะนั้น ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็อย่าใช้รูปคนอื่นเลยนะครับ
แล้วบรรดาสาวๆที่ชอบแต่งรูปอะค่ะอาจารย์ ถ้าเกิดว่าแต่งรูปแล้วเนี่ยหน้าไม่เหมือนเดิม อย่างนี้ผิดพรบคอมไหมคะ
ถ้าคุณไปแต่งอย่างนั้นจริงๆมันก็ไม่ผิดอะไรนะสามารถทำได้เพราะเป็นรูปคุณเนี่ยคุณอาจจะย้อนยุคย้อนวัยได้อยู่ถ้าตลกเล่นๆขำไม่เป็นไรแต่ถ้าเมื่อไรคุณเอาไปหลอกลวงคนอื่นเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ทันทีคือนำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ทันทีขออย่างเดียวอย่าไปฉ้อโกงไปหลอกลวงคนอื่นเขาถ้าคุณเอาฉ้อโกงอื่นเขาหลอกลวงคนอื่นเขาเมื่อไหร่ ผิดกฎหมายทันทีครับต้องระวังให้ดีนะเช่นบางทีเขาส่งของมาให้บ้างนะเห็นไหมฮะบางทีส่งทุเรียนส่งโน่นส่งนี่มาให้หรือบางทีเขาส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ส่งโน่นส่งนี่มาให้นี่มันก็จะกลายเป็นเข้าข่ายหลอกลวงไปแล้วนะคุณใช้ความสวยความงามซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริงไปหลอกลวงเขาและได้ประโยชน์แอบแฝงมาประโยชน์จากอื่นมาประโยชน์ตอบแทนมานี่ ก็จะเป็นการเข้าข่าย ฉ้อโกงผู้อื่นได้นะต้องระวังให้ดีนะครับ
แล้วอย่างกรณีของน้อง Fah Godzilla ที่ถูกดูดคลิปบล็อกตอนไปซื้อมือถือ เอาไปแอบอ้างว่าไปเกี่ยวข้องกับแอปเงินกู้ โดนอ้างแบบนี้คนที่ทำจะผิดกฎหมายข้อไหนบ้างคะ
คือโดยหลักเนี่ยนะเวลาคุณจะเอาภาพก็ดีรวมถึงเสียงคนอื่นไปใช้เนี่ยบางทีเนี่ยภาพเนี่ยคนรู้จักหมดเสียงบางคนก็เป็นเอกลักษณ์ที่คนรู้จักหมดเนี่ยนะแล้วคุณไปดัดเสียงก็ดีหรือเอาภาพไปตัดต่อแล้วแม้คุณจะลงเสียงคุณเองเนี่ยนะคือเขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวคุณเอาเขาไปใช้เนี่ยมันก็ความผิดฐานนำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์อยู่แล้ว ยิ่งถ้าคุณเอาไปใช้แอบอ้างนะไปทำการโดยมิชอบไอ้อย่างนี้นะถือเป็นการนำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ทันทีมันทำให้คนอื่นหลงเชื่อไงโอ้คนคนนี้โอ้โหเขามีกิจการไว้เขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เขาให้ปล่อยกู้นะน่าเชื่อถืออย่างนี้เราไปกู้เขาเลยไปลงทุนกับเขาเลยนะจะไปกู้เงินเขาดีกว่าเนี่ยคุณได้ผลประโยชน์จากการกู้เงินการหลอกลวงเข้าไปอย่างนี้คุณก็ผิดฐานฉ้อโกงประชาชนอีกฐานหนึ่งนะซึ่งทั้งสองฐานก็ความโทษจำคุกก็ไม่เกิน5ปีนะปรับไม่เกิน 100,000 นะโทษหนักเหมือนกันนะครับต้องระวังให้ดีนะครับ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นการ หลอกทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอแล้วก็เสียงเนี่ยโทษเท่ากันเลยใช่ไหมคะอาจารย์
โทษเท่ากันฮะถ้าทำกับประชาชนนะ
แล้วเราเจอว่าเราถูกเอาภาพหรือเอาคลิปวิดีโอไปแอบอ้างแบบทั้ง3กรณีนี้เนี่ยเราควรจะทำยังไงดีคะอาจารย์
คือหลายๆท่านถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้มีไปที่สน.ใกล้ๆบ้านท่านนะไปแจ้งความเขาเลยให้เขารับแจ้งความไว้นะฮะว่าดำเนินคดีเขาเลยเขานำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะถ้าหากท่านอยู่ใกล้เนี่ยหรืออยู่ในกรุงเทพเนี่ยสะดวกก็ไปที่ ตำรวจปอท.หรือกองปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็อยู่ที่ติดกับแดนเนรมิตนะฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะการแจ้งความตำรวจเนี่ยพอเราแจ้งความเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ประจำวันมาขอคัดถ่ายประจำวันนี้ไว้นะแล้วก็ไปโพสต์ลงในโซเชียลของเรานะตรงไหนก็โพสต์ให้เขารู้ว่าเนี่ยเราแจ้งความไว้แล้วนะไอ้ที่แอบอ้างนั่นไม่ใช่ของข้าพเจ้าไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงนะเรายืนยันแจ้งความเป็นหลักฐานและแจ้งความดำเนินคดีแล้วการแจ้งความที่คุณทำไว้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานหรือพยานหลักฐานอย่างดี ช่วยป้องกันคุณไม่ให้ถูกดำเนินคดีอาญาตามเขาไปด้วยหรือช่วยเพื่อไม่ให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการที่ ฉ้อโกงหรือหลอกลวงประชาชนแบบนี้นะ ฝากหลายท่านนะอย่านิ่งนอนใจเมื่อมีคนแจ้งความตำรวจหมายเรียกมาก็ต้องเสียเวลาไปชี้แจงอีกชี้แจงไม่ได้ยุ่งอีกนะครับนะฉะนั้น แจ้งความลงประจำวันไว้นะพอมีปัญหาปุ๊บก็ประจำวันเนี่ยโชว์ให้ชาวบ้านดูโชว์ให้ตำรวจดูว่าเนี่ยข้าพเจ้าแจ้งความกันไว้เป็นหลักฐานนะแค่แจ้งความก็ช่วยท่านเนี่ยรอดคุกรอดตารางได้เหมือนกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่านิ่งนอนใจนะครับเมื่อเกิดเหตุขึ้นนะครับ
การสวมรอยเป็นคนอื่นไม่ใช่แค่การโกหกขำๆนะคะ เพราะจะทำร้ายทั้งตัวเราแล้วก็ทำร้ายคนอื่น ซึ่งถ้าเขาเอาเรื่องขึ้นมาก็โทษหนักไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วย ทั้งระวังไม่ไปสวมรอยคนอื่น และก็ระมัดระวังไม่ให้คนอื่นมาสวมรอยเป็นเรานะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ